กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องเชื่อม MIG/MAG ครับหรือถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่กำลังสนใจเครื่องเชื่อม MIG/MAG อยู่นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่จำเป็นมากๆสำหรับในการเชื่อม MIG/MAG เลยครับและผลิตภัณฑ์ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ Anti Spatter นั่นเองครับเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับก็จะเป็น Anti Spatter แบบเจลนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเจลครับสำหรับในการใช้หัวปืนจุ่มลงไปนะครับและอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น Anti Spatter แบบสเปรย์ครับตัวนี้ก็จะสะดวกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบสเปรย์ครับใช้งานได้ง่ายขึ้นครับแต่ว่าคุณสมบัติของทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับก็จะเป็นการป้องกันเม็ด spatter นะครับหรือว่าสะเก็ดจากการเชื่อมของเรานั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักเม็ด spatter นะครับเม็ด spatter เนี่ยคือสะเก็ดจากการเชื่อมนั่นเองครับอันนี้เนี่ยผมใช้เป็นลวดเชื่อมฟักคอนะครับเชื่อมแบบไม่ใช้แก๊สครับแล้วก็ต่อแบบผิดขั้วนะครับเพื่อให้เกิดเม็ด spatter มากกว่าปกติครับเราจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับว่าเม็ด spatter เนี่ยก็จะเป็นสะเก็ดแบบนี้ครับและเจ้าเม็ด spatter หรือว่าสะเก็ดจากการเชื่อมเหล่านี้เนี่ยก่อปัญหาอะไรให้เราบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็จะเกาะติดอยู่กับชิ้นงานแบบนี้ครับทำให้เราต้องเก็บงานมากขึ้นกว่าปกตินะครับและจุดที่2ครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะไปเกาะอยู่กับหัวเชื่อมหรือว่าปืนเชื่อมของเราครับทำให้หัวเชื่อมของเราอุดตันนะครับหรือบางทีเนี่ยทำให้ contact tip ของเราเนี่ยเสียหายได้เลยครับ เจ้า Anti Spatter แบบเจลตัวนี้นะครับก็จะช่วยป้องกันเม็ด spatter ไปเกาะติดที่หัวเชื่อมของเรานั่นเองครับด้านในนะครับก็จะเป็นเนื้อเจลสีฟ้าๆแบบนี้ครับสำหรับเวลาใช้งานนะครับเพื่อนๆจะต้องนำหัวเชื่อมหรือว่าปืนเชื่อมของเราเนี่ยจุ่มเข้าไปที่เจล Anti Spatter ครับแต่ว่าตอนที่จุ่มเนี่ยหัวเชื่อมจะต้องร้อนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ร้อนเนี่ยเจลก็จะติดขึ้นมาเป็นก้อนๆเลยครับปกติแล้วผมก็จะจุ่มหลังจากที่ผมทำการเชื่อมเสร็จครับเพราะว่าหัวเชื่อมยังร้อนอยู่นะครับก็จะจุ่มเข้าไปในกระป๋องแบบนี้เลยครับตัวเนื้อเจลนะครับก็จะละลายมาเคลือบในส่วนของหัวเชื่อมครับทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะครับเพื่อป้องกันเม็ด spatter มาเกาะติดครับหัว contact tip ของเรานะครับก็จะใช้งานได้นานมากขึ้นครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเลยครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆควรที่จะมีติดเอาไว้เลยครับและอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น Anti Spatter แบบสเปรย์ครับทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับก็จะเป็นของ
Nabakem.
ซึ่งถ้าผมอ่านออกเสียงผิดอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสเปรย์นะครับสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นครับเหมือนพวกสีสเปรย์ทั่วไปเลยครับเราสามารถใช้กับหัวเชื่อมหรือว่าปืนเชื่อมของเราก็ได้นะครับฉีดพ่นเข้าไปเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอให้หัวเชื่อมร้อนก่อนก็ได้ครับแล้วก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับชิ้นงานนะครับหรือว่าโต๊ะงานของเราได้ด้วยครับแต่ว่าคุณสมบัติของทั้ง2ตัวนี้ไม่แตกต่างกันเลยนะครับช่วยป้องกันเม็ด spatter ครับแต่ว่าตัวแบบสเปรย์เนี่ยจะใช้งานง่ายกว่านิดนึงครับเพื่อนๆก็ลองไปคิดดูนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับเพื่อนๆมากกว่ากันครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมก็จะให้เลือกใช้ทั้ง2แบบเลยครับเพราะว่ามีราคาไม่แพงเลยครับแบบเจลเนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นครับส่วนแบบสเปรย์นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทครับแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีวิธีในการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปครับหากว่าเรามีทั้ง2ตัวนะครับเราก็สามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นครับและเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ทั้ง2แบบนี้กันครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบนะครับระหว่างชิ้นงานที่ใช้ Anti Spatter กับชิ้นงานที่ไม่ใช้ Anti Spatter ว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการเชื่อมแบบปกติโดยที่เราไม่ใช้ Anti Spatter นะครับผมจะทำการเชื่อมเหล็กแผ่นนี้ครับใช้เป็นลวดเชื่อมฟักคอนะครับเชื่อมแบบไม่ใช้แก๊สแล้วก็ต่อแบบผิดขั้วด้วยครับเพื่อให้เกิดเม็ด spatter มากกว่าปกติครับผมก็จะไม่ใช้ทั้ง Anti Spatter แบบเจลนะครับแล้วก็แบบสเปรย์เลยครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะครับหลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงครับและก่อนที่จะทำการเชื่อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หัวเชื่อมกันก่อนครับหัวเชื่อมของผมเนี่ยยังใสสะอาดอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงตอนที่เชื่อมเสร็จแล้วครับ และหลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หัวเชื่อมกันก่อนครับสำหรับที่หัวเชื่อมนะครับก็จะมีเม็ด spatter เกาะติดอยู่เยอะพอสมควรครับแทบจะตันเลยก็ว่าได้นะครับและในคราวนี้นะครับเรามาดูที่ชิ้นงานกันบ้างครับที่ชิ้นงานเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีเม็ด spatter เกาะอยู่เยอะพอสมควรครับลามมาจนถึงโต๊ะงานของเราเลยนะครับก็จะมีเม็ด spatter เหล่านี้เกาะอยู่ด้วยครับเดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นแปรงทองเหลืองนะครับลองขัดที่ชิ้นงานแล้วก็โต๊ะงานดูครับว่าจะเอาเม็ด spatter เหล่านี้ออกได้มากน้อยแค่ไหนครับ เจ้าเม็ด spatter ที่เกาะอยู่กับโต๊ะงานเนี่ยก็ใช้แปรงทองเหลืองขัดไม่ออกแล้วนะครับส่วนที่ชิ้นงานของเราเนี่ยก็มีเม็ด spatter เกาะอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันครับ แต่ว่าที่สำคัญและก่อให้เกิดความเสียหายมากที่สุดเลยนะครับก็คือที่หัวเชื่อมหรือว่าปืนเชื่อมของเราครับตรงนี้นะครับก็มีเม็ด spatter เกาะอยู่เยอะพอสมควรครับถ้าเรายังฝืนเชื่อมต่อไปนะครับอาจจะทำให้หัวเชื่อมของเราเนี่ยตันได้ครับและอาจจะทำให้หัว contact tip เนี่ยเสียหายนะครับจะต้องเปลี่ยนหัว contact tip ครับเพราะแบบนี้แหละครับผมถึงได้บอกว่า Anti Spatter ไม่ว่าจะเป็นแบบเจลหรือว่าแบบสเปรย์นะครับเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องเชื่อม MIG/MAG ครับ และในคราวนี้นะครับเราก็จะใช้ Anti Spatter แบบเจลตัวนี้กันดูบ้างครับโดยที่ผมก็จะเอาหัวเชื่อมเนี่ยจุ่มลงไปนะครับแต่ว่าในตอนนี้หัวเชื่อมของผมเนี่ยไม่ร้อนแล้วครับเพราะว่าเพิ่งทำความสะอาดเม็ด spatter ของเก่าออกไปนะครับเราก็จะต้องอุ่นหัวเชื่อมให้ร้อนก่อนนะครับผมก็จะใช้เป็นแก๊สกระป๋องครับทำให้หัวเชื่อมของเราเนี่ยร้อนก่อนที่จุ่มลงไปในเจลครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเนื้อเจลของเราเนี่ยพอเจอความร้อนก็จะละลายครับแล้วก็กลายเป็นเนื้อฟิล์มบางๆนะครับมาเคลือบที่หัวเชื่อมของเราเอาไว้ครับก็จะเคลือบป้องกันเม็ด spatter ทั้งด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านในของหัวเชื่อมของเราเลยครับ และในส่วนของ Anti Spatter แบบสเปรย์เนี่ยผมก็จะใช้งานกับโต๊ะงานเป็นหลักครับเพื่อป้องกันเม็ด spatter มาเกาะติดกับโต๊ะงานนะครับก่อนใช้งานเพื่อนๆก็ต้องเขย่าด้วยนะครับแล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วโต๊ะงานได้เลยครับเราก็ฉีดพ่นบางๆนะครับไม่ต้องฉีดหนามากครับ หลังจากที่เราฉีดพ่นที่โต๊ะงานเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้ชิ้นงานเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าในคราวนี้นะครับเราจะใช้ Anti Spatter นะครับฉีดที่ชิ้นงานด้วยครับ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าจะมีเนื้อฟิล์มบางๆนะครับเคลือบที่โต๊ะงานแล้วก็ชิ้นงานของเราครับจะเป็นเนื้อฟิล์มเหนียวๆนะครับแต่ว่าจะไม่เปื้อนติดมือครับเราสามารถจับได้ปกติเลยนะครับและในการเชื่อมครั้งนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นลวดเชื่อมฟักคอเชื่อมแบบไม่ใช้แก๊สครับแล้วก็ต่อแบบผิดขั้วเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้เกิดเม็ด spatter มากกว่าปกติครับ ในการเชื่อมครั้งนี้เนี่ยสังเกตได้ชัดเลยนะครับว่ามีร่องรอยของเม็ด spatter วิ่งออกมาเป็นทางเลยครับแสดงว่าเม็ด spatter เนี่ยไม่เกาะติดกับโต๊ะงานเลยนะครับเพราะว่าฟิล์ม Anti Spatter เนี่ยเคลือบอยู่ด้านบนนั่นเองครับและในส่วนของชิ้นงานนะครับก็ยังมีเม็ด spatter เกาะติดอยู่บ้างครับ และที่หัวเชื่อมของเรานะครับเพื่อนๆยังมองเห็นคราบฟิล์มที่เคลือบอยู่เลยครับและเท่าที่ผมสังเกตนะครับแทบจะไม่เห็นเม็ด spatter เลยครับหัวเชื่อมของเราเนี่ยยังใสสะอาดอยู่เลยนะครับ และในการจุ่มเจลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจุ่มทุกครั้งที่ทำการเชื่อมเสร็จนะครับให้เพื่อนๆสังเกตจากฟิล์มที่อยู่ทางด้านนอกครับถ้าเกิดว่าแห้งหายไปเนี่ยเราค่อยทำการจุ่มใหม่อีกครั้งนะครับ และในคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดชิ้นงานแล้วก็โต๊ะงานด้วยแปรงทองเหลืองกันเหมือนเดิมครับ ในการเชื่อมครั้งนี้ไม่มีเม็ด spatter ติดอยู่ที่โต๊ะงานของเราเลยแม้แต่เม็ดเดียวครับ และในคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเชื่อมงานจริงๆกันดูบ้างครับโดยที่ผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องครับทำการเชื่อมติดกันให้เป็นมุม 90 องศาแบบนี้ทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับแล้วก็จะใช้ Anti Spatter แบบสเปรย์นะครับฉีดพ่นที่ชิ้นแรกครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะไม่ใช้ Anti Spatter นะครับแล้วก็จะทำการเชื่อมเหมือนกันเลยนะครับโดยที่ผมจะใช้เป็นลวดเชื่อมฟักคอครับแต่ว่าในคราวนี้เนี่ยเราจะต่อให้ถูกขั้วนะครับเหมือนเวลาที่เราทำงานเชื่อมปกติครับเราค่อยทำความสะอาดชิ้นงานนะครับแล้วก็มาดูเปรียบเทียบครับว่าทั้ง2ชิ้นเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ เราก็จะเริ่มจากชิ้นที่เราไม่ใช้ Anti Spatter กันก่อนเลยนะครับ เรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานที่เราทำการเชื่อมทั้งหมดแบบชัดๆกันอีกทีนึงครับ อันนี้จะเป็นเหล็กแผ่นที่เราทำการเชื่อมในครั้งแรกนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยเราใช้ Anti Spatter ครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยเราไม่ใช้ Anti Spatter นะครับ ทั้ง2ชิ้นนี้นะครับเรามองเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนครับ ชิ้นที่เราฉีด Anti Spatter นะครับแทบจะไม่มีเม็ด spatter ติดอยู่เลยครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่คือติดแบบเยอะมากๆครับ และในคู่ต่อไปครับทั้ง2ชิ้นนี้ผมทำการเชื่อมแบบปกตินะครับคือต่อแบบถูกขั้วครับทางด้านซ้ายนะครับผมใช้ Anti Spatter ครับส่วนทางด้านขวาไม่ใช้ Anti Spatter ครับพอเรามาดูชิ้นงานใกล้ๆนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างครับคือทางด้านซ้ายเนี่ยมีเม็ด spatter น้อยมากๆเลยครับหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะต่อแบบถูกขั้วนะครับก็ยังมีเม็ด spatter ให้เราเห็นอยู่บ้างครับและที่เรามองเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือว่าชิ้นงานเนี่ยยังมีฟิล์ม Anti Spatter เคลือบอยู่เลยครับและส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับอันนี้ผมแอบทำมาอีกชิ้นหนึ่งครับในชิ้นนี้เนี่ยผมได้ทำการพ่น Anti Spatter ไว้ครึ่งหนึ่งครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้พ่นนะครับแต่ว่าทำการเชื่อมครั้งเดียวยาวเลยครับก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับว่าการพ่น Anti Spatter กับไม่พ่น Anti Spatter เนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ Anti Spatter ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเจลหรือว่าแบบสเปรย์ก็ตามครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับทั้งในเว็บไซต์ Shopee แล้วก็ในเว็บไซต์ Lazada ครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็แค่อยากจะมาแชร์ผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องมือดีๆให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วก็ได้ใช้งานกันครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับงาน DIY ครับสวัสดีครับ